เวทีวันนี้หมายความว่าเราเราต้องรู้แน่ชัดว่าอันไหนที่มัน พอได้อะไรที่บ่ได้ เนาะอันไหนที่ทำได้อันไหนที่ทำบ่ได้อันไหนที่กินได้กินบ่ได้น้ำที่เราใช้อยู่เนี่ย ก็น้ำกกเนี่ย เราเราหลีกเลี่ยงตรงไหนได้มันก็ อย่างสมมติวันนี้ที่คุยกันว่าชาวบ้านใช้น้ำบ่อน้ำบาดาลเป็นหลักไม่ได้ใช้น้ำกก ในการอุปโภคบริโภคเนาะ มันก็อันนี้ก็เขาก็ตัดปัญหาไปเขาก็เบาใจเรื่องหนึ่ง แต่ต่อมาเนี่ยเราต้องมาดูว่าไอ้ไอ้ไผ่ที่ใช้น้ำกก ในการสูบน้ำไปฮดพักฮดอย่างอยู่เนาะ ไอ้มูนี้เขาก็ต้องมามามาดูกันอีกทีหนึ่งมาต้องต้องมาตรวจหา
คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะเพราะว่าพอเกิดปัญหาขึ้นในพื้นที่ตำบลท่าตอนปุ๊บ ก็ทุกคนก็เหมือนสเปะสปะกังวลเพราะมันคาดบ่ถึงว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ในพื้นที่ของเฮาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เฮาก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหนดีค่ะพอ มีกระบวนการในวันนี้ค่ะมันก็จะทำให้เฮาทำให้เฮาคิดว่าเออมันมันควรจะเริ่มต้นด้วยตัวเฮาเองเราต้องพึ่งพึ่งพิงตัวเองถ้ามีการเซตในจุด ระวังภัยอย่างต่างๆเขาจะควรเริ่มต้นจากจุดไหน
ในการที่จะปกป้องตัวเองจากความเสี่ยงเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าจุดเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนบ้างฉะนั้นการทำแผนที่ความเสี่ยงอ่ะโดยทำแผนที่เดินดินอ่ะให้ชาวบ้านรู้ว่าตัวเองใช้ประโยชน์จากแม่น้ำตรงไหนบ้างแล้วตรงไหนที่มันเป็นจุดเสี่ยงตัวนี้มันจะทำให้แผนที่ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดจุดที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ในการที่จะตัดไอ้ตัวโอกาสการรับสัมผัสมลพิษได้ฉะนั้นตัวการทำแผนที่ความเสี่ยงเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆในการที่จะนำไปสู่การออกแบบตัวระบบเฝ้าระวังความเสี่ยงโดยชุมชนนะคะในการกำหนดจุดในการที่จะเก็บตัวอย่างในการที่จะกำหนดไอ้ตัวเทคโนโลยีในการที่จะมาจัดการความเสี่ยงว่าจะเป็นเรื่องน้ำหรือเรื่องของไอ้ตัวอาหารต่างๆหรือในการเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะแล้วก็จะทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนได้อย่างปลอดภัย